สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะอยู่กับจ่ามอธฮะตอนนี้อยู่ในเกม A.V.A เซิร์ฟไต้หวันนะฮะ โอเควันนี้ไม่ได้มารีวิวปืนฮะแต่ว่าผม จะมาสุ่มปืน สุ่มปืน แป๊บหนึ่ง <laughs> นี่ฮะ Challenger Capsule เป็นซีซั่นที่2ฮะซีซั่นแรกเป็นตัวละครฮะก็ชวดไปครับผม โอเค ซึ่งซีซั่นนี้ก็คือ CS5 F Serpent นะฮะ สวยอยู่เหมือนกัน ซึ่งจะต้องใช้ถึง 4,000 coin กันเลยทีเดียวต่อ1ลูกนะฮะ ซึ่งผมก็มีอยู่ 300,000 กว่าดองไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย <laughs> โอเค CS5 เป็นแจ็คพอตนะฮะ ถ้าเกลือก็จะได้ปืนอื่นไปฮะเยอะแยะมากมาย 300,000 กดได้ประมาณ ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณสัก60 ลูกมั้ง60 กว่าลูก ก็จะออกไหมมาดูกันเลยมาโอเค <laughs> โอเคลูกแรกไป โอ้ F 2000 โอ้โห อ๋อย้ำนะอ๋อไม่ได้ย้ำดิขอบอกว่ามันมีสิทธิ์ได้ซ้ำนะฮะปืนน่ะ โอเค 10,000 ยูโร โอ้ <laughs> นั่นไงออกซ้ำแล้วเห็นไหม โอเค ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกไหมฮะเดี๋ยวผมจะกดไปเรื่อยๆเลยอ่ะ โอเคฮะ ก็ มีโอกาสเพียงแค่5ลูกเท่านั้นเอง โอ้โห อะไรมันจะเกลือขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> โอเคไป โอ้โห ไวเดย์ โอ้ไททัน AK โอ้โห 2ลูก อีก2ลูก โอ้ย อินเวอร์เดอร์ ลูกสุดท้าย ว้า โอ้อะไรวะเนี่ย เกือบ100ลูกเลยเนี่ย ไม่ออกเลยฮะ เกลือโคตรๆ <laughs> เฮ้ย โอเค คอย 300,000 หายวับไปกับตา <laughs> แต่ก็ มันไม่เป็นไรฮะ มัน เดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆฮะ ให้เราเก็บใหม่ จากการ level up แล้วก็มีมันวนมาเรื่อยๆฮะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ สรุปก็คือเกลือฮะ ผมนั่งกดขายปืนซ้ำนานแน่เลยว่ะ <laughs> ปืนซ้ำบานเลย ปืนซ้ำออก รัวๆฮะ โอเค ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ไปเจอกันใหม่ สำหรับคลิปหน้า โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ